สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำพัดลมตั้งโต๊ะแบบนี้นะครับสภาพเป็นอย่างนี้นะเพื่อนมันเป็นฝาแฝดกันเดี๋ยวลุงตุ้ยจะรวมให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันตัวแรกมีลูกฐานดีแต่ไม่มีใบไม่มีฝาครอบ ตัวที่สองมีใบมีฝาครอบแต่คอไม่ดีเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามชมแล้วกันนะครับเมื่อเราได้ทรงแบบนี้แล้วเรามาแกะ ตัวนี้กันก่อนนะครับตัวนี้เอาออกไปก่อน เรามาดูรูปทรงตัวนี้ก่อนอันดับแรกเราก็ต้องเอาตัวยึดตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่แบบนี้นะเราก็คลายตัวนี้ออกนี่นะครับ ต่อไปเรามาดูตัวนี้เพื่อน เราก็คลายตัวนี้ออกเลย ตัวนี้ มันเป็นพัดลมรุ่นเก่าให้แทงเข้าไป แล้วมันจะดึงตัวนี้ออกมาแต่เป็นรุ่นใหม่มันจะเป็นน็อตที่ขันแบบนี้นะครับแต่ตัวนี้เป็นสลักเราก็เอาตัวนี้ออกมันเก่ามันถลอกหมดเลยเป็นพลาสติกอย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับเพื่อนดูตรงนี้ไม่เคยทำความสะอาดเลยก็น่าจะเสียมานานแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวไม่ใช่ปัญหานะเดี๋ยวเราใช้เครื่องดูดฝุ่นออกต่อไปเราก็มาแกะตัวนี้ อันนี้มันแตกแบบนี้เพื่อนเนี่ยมันแตกมันร้าวอย่างนี้นะครับใช้ไปนานอาจจะมีปัญหาเดี๋ยวเราดูฐานตัวนู้นก่อน ถ้ามันใช้ได้ดีหรือ รูปทรงมันใช้ได้เราก็จะไปใช้ตัวนั้นนะครับเดี๋ยวเราดูดฝุ่นตัวนี้ก่อน นี่นะครับ เราก็คลายน็อตตัวนี้ออก นี่นะครับ มีน็อต3ตัวนะครับแล้วเราก็เอาฝาออก เพื่อนตรงนี้มันมีเชือกมีอะไรมัดเนี่ยเห็นปะเพื่อนเนี่ย เราก็เอาตัวนี้ออกด้วยนะ นี่เพื่อน ฝุ่นเขอะแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนเราลองมาเช็คไฟดูก่อนนะครับ ว่าพัดลมตัวนี้มันทำงานอยู่หรือเปล่าเมื่อเรากด พัดลมตัวนี้หมุนนะครับแต่มันดัง ข้างในมันดังนะครับ ถ้าเบอร์2เบานิดนึง เพื่อให้เห็นภาพเดี๋ยวลุงตุ้ยเอาใบพัดตัวนี้มาใส่เดี๋ยวลองดูกันนะครับ นี่เพื่อน เราก็จะได้ใบพัดของอันนี้ฝาครอบตัวนี้เราจะต้องเอาไปใช้กับอันนี้นะเดี๋ยวเราก็ทำให้มันตรงด้วยการดัด ให้มันซี่มันตรงๆอันนี้พอใช้ได้อยู่นะเพื่อนเราก็จะเอาใบพัด นี่ เราได้ใบพัดของตัวนี้มาแล้วเพื่อนเราก็ใส่เข้าไป เราจะได้รู้ว่าเครื่องมันหมุนไม่หมุนเนี่ยนี่แบบนี้นะล็อกเอาไว้ให้แน่นอย่างนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูก่อนเพื่อนถ้าอย่างเงี้ยมันอันตรายนะ เนี่ยเราต้องป้องกันให้ดีนะเพราะว่าถ้ามันหมุน มันจะอันตรายเราก็เปิดปิดอันนี้ นี่นะครับ ตัวนี้มันหมุน แต่เสียงมันจะดัง ถ้าเปิดเบอร์2มันแรงก็จริงครับแต่เครื่องมันสั่น นี่คือเบอร์3มันแรงแต่มันแกว่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าจะทำออกมาเป็นแบบไหน นี่คือตัวนี้คือเครื่องที่ใช้ได้นะครับเอาออก อย่างนี้นะ เรารู้ละ เครื่องตัวนี้ใช้ได้ ปลั๊กออกอย่างนี้นะครับ เช็คดูสายไฟให้เรียบร้อยนะเพื่อนอย่าให้มัน แตกหรือมันขาดหรืออะไรสักอย่างเลยไม่ได้นะครับถลอกก็ไม่ได้นะครับต้องเช็คให้ดีถ้ามันรั่วมันอะไรต้องรีบแก้ไขนะครับ ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเพราะว่าถ้าสายมันเก่ามันนานนี่มันจะกรอบมันกรอบแล้วมันก็มีสิทธิ์ที่จะเสื่อมได้ อย่างนี้นะครับ ต่อไปเราจะทำการเปลี่ยนตัวนี้ ทีนี้คอมันไม่ดีนะเพื่อนเห็นไหมคอมันหักแล้วเนี่ย มันถึงได้เขย่าเวลาเครื่องมันทำงานอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันก่อนอื่นเราก็ต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนี่นะครับ นี่ถอดตัวนี้ เมื่อตัวนี้ออกแล้วเราก็ยกตัวนี้ขึ้นได้เลยอย่างนี้นะครับนี่ แบบนี้เลยต่อไป มันมีอะไรบ้างเราก็ดูให้หมด ขันน็อตตัวนี้ออก คลายออกอย่างนี้ด้วย นี่ ซ่อนอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ไขควงไข ตัวนี้ออกมา แล้วเราก็มาปลดตัวนี้กันอันดับแรกเราก็ต้องบีบข้างๆอย่างนี้ออกมันจะมีสี่มุมอย่างนี้นะครับเราก็ปลดออกด้วยการ กดมันเข้าไป นี่ แล้วก็ดันด้วย เราก็ไขน็อตให้หมดเลย เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ยกมันขึ้น มันก็จะออกมาแบบนี้ไอ้ตัวนี้เป็นฝาครอบเฉยๆนะครับเราต้องตัดสายข้างบนนี้เราก็จะจำตรงนี้ไว้นะเพื่อนว่า ก็มีขาวดำแดงน้ำเงินเขียวเนี่ยสีมันก็มีอยู่แค่นี้ อย่างนี้นะเดี๋ยวเราตัดทิ้งเลย เราก็ยกออก เราก็จะได้ตัวนี้มาตัวนี้ดูสมบูรณ์กว่านะเพื่อนตัวที่สอง การถอดก็เหมือนกันลุงตุ้ยก็ไม่แน่ใจว่าเครื่องมันจะใช้ได้หรือเปล่าแต่เราลองดูเครื่องก่อนก็ได้เราเอาใบพัดมาใส่ เพื่อนดูก่อนดูความ โอเคดูความอิสระของมันอย่างนี้นะเอาสายไฟ เช็คให้ดี เราก็เสียบเข้าไปเรามาดูว่า ใบพัดตัวนี้ มันทำงานหรือเปล่า มันก็เช็คให้ดีก่อนดูสายไฟดูอะไรให้เรียบร้อยลองกดดูนะครับ เนี่ย มันหมุนแต่ไม่แรงนะครับดูเบอร์2เบอร์2เริ่มแรงเบอร์3ก็แรงมากแต่ตัวนี้ไม่แกว่งนะครับแต่เราจะเอาออกก่อนเดี๋ยวลุงตุ้ยปิดก่อน ดึงปลั๊กออกก่อนนะครับลุงตุ้ยจะใช้ ตรงนี้เพื่อนมันหักมันเละไปหมดแล้วตรงนี้ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะไปเปรียบเทียบดูกับตัวที่ถอดว่าอันไหนมันจะสมบูรณ์กว่ากันนะครับตัวนี้มันหัก ลองดูสิเอาออกก่อนก็ได้นะเพื่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยดูสภาพความเป็นจริงนะครับ อันนี้มันหนักมาก ลุงตุ้ยขออนุญาตถอดนะครับ ตัวนี้ดูดีกว่า ตัวเมื่อกี้ แต่เนี่ยเพื่อนข้างในมันหนืดอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราต้องไปทำความสะอาดเขา มันหนืดแล้วมันจะหมุนฝืดนะครับต้องเปิดถึงเบอร์3มันถึงจะวิ่งอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยเช็คตรงนี้แต่ตอนนี้เราจะมาดูส่วนตรงนี้ก่อน แล้วก็ฝาออกตัวนี้ดูดีกว่าตัวเมื่อกี้นะไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่แต่ว่า มันจะต้องแก้ไขด้านข้างในแต่ตัวนู้นมันใช้ได้เลย นะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเพื่อนเห็นไหมครับว่า มันจะมีสายไฟ คล้ายกันเลยมันก็จะมีอยู่5สีเหมือนกัน เราก็ตัดออกเลย แล้วก็คลายน็อตออก มันก็จะเป็นแบบนี้ ลุงตุ้ยจะยกชุดนี้ออก แล้วลุงตุ้ยก็จะใส่ชุดนี้เข้าไป แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คฐานดูก่อน ว่าฐานตัวนี้มันโอเคกว่าไหม ฐานตัวนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะเพื่อนเมื่อเปรียบเทียบกับตัวนี้แล้วโอเคนะมันก็พอกันนะครับเอาใช้ฐานเดิมอย่างนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาด อย่างนี้นะครับ โอเคเราจะเอาตัวนี้เราทำความสะอาดก่อนก็ได้นะเพื่อนอย่างนี้นะครับ อ๋อน็อตหลุดอย่างนี้ เมื่อเราจะยึดอย่างนี้นะเพื่อนเราต้องทำตัวนี้ให้มั่นคงก่อนเห็นไหมครับตัวนี้แตกนะครับเพื่อนเราก็ไม่เอาอย่างนี้นะครับแต่ตัวนี้ยังดีอยู่เราก็ใช้ตัวนี้นะครับเพื่อนแล้วเราก็ลองขยับดูว่า มันเป็นไปได้ไหม นี่มันจะต้องขยับได้นะครับ เพื่อนๆเมื่อเราเปรียบเทียบกันแล้ว ตัวนี้กับตัวนี้อันนี้มันใช้ไม่ได้นะครับมันแตกมันไม่มีตัวยึดแต่ตัวนี้ อนาคตมันก็จะแตกแต่ตอนนี้มันร้าวออกมาอย่างนี้แล้วแต่สภาพคือมันดีกว่าอันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวนี้ ด้วยการติดกาวเข้าไป ยึดให้มันแน่นนะครับแบบนี้ก่อนที่เราจะประกอบเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะเพื่อน อนาคตมันก็จะแตก แต่ว่ามันก็จะดีกว่าอันเมื่อกี้นี้ อันนี้เดี๋ยวเราจะรอให้กาวมันแห้งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาออกมาประกอบนะครับลุงตุ้ยได้แผ่นตัวนี้มาเนี่ยเดี๋ยวเราจะวางลงไปแบบนี้ นะครับติดกาวเข้าไป นี่ตัวนี้ ก็จะติดกาวเข้าไปแบบนี้ นะครับนี่แบบนี้ นี่ ตัวนี้ก็จะติดเข้าไปแบบนี้ มันอาจจะช่วยได้ นี่อย่างนี้นะครับ เราก็ติดกาวเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วเราก็รอให้กาวแห้งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบกันเราจะมาปอกสายนี้รอไว้ก่อนเลยนะครับ สายที่เราตัดเอาไว้ นี่เราก็ปอกสายรอไว้เลย ตัวนี้เราก็ต้องปอกสายเหมือนกันนะครับนี่ ทุกอันเลยลุงตุ้ยขออนุญาตวาง ให้เพื่อนได้เห็น เราก็ปอกสายตรงนี้ก่อนเพื่อที่เอาไปเชื่อมกับสี ที่มันเหมือนกันของ อันนู้นนะครับนี่ ข้างในมันดีกว่าตัวนั้นนะครับแต่มันดังก๊อกแก๊ก นี่เดี๋ยวเราถอดตัวนี้เลย นี่นะครับเราก็ดึง ครีมนี้ดึงออกมาบีบแล้วดึงอย่างนี้ เราก็ ยกตัวนี้ออกฝาครอบตัวนี้นะ นี่เพื่อดูนะ ฝาครอบตัวนี้ค่อยๆถอดออก เมื่อเราถอดตรงนี้ออกมาแล้ว มันจะมีแหวนแบบนี้นะเพื่อน เราก็หาแหวนอันนี้มาใส่เราเอาตัวเก่า ของเครื่องเก่าเข้าไปใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ เราก็หนุนเข้าไปแบบนี้ ให้มันสุดเลยนะครับโอเค เราก็ใส่แหวนตัวนี้เข้าไป นี่ แล้วเราก็ประกอบเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะ เมื่อครบแล้วเราก็ดันเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราหมุนดูเห็นไหมครับ อันนี้มันหมุนได้มันต้องอย่างนี้นะครับนี่แค่ใส่แหวนเข้าไปแผ่นหนึ่ง แหวนรองนะเพื่อน แล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมน็อต3ตัว เพื่อนแล้วเราหมุนดูเห็นไหมครับเนี่ยมันไม่กึกกักละ เมื่อได้แบบนี้แล้วเพื่อน หยอดน้ำมันทำความสะอาดเข้าไปก็ดีนะครับ นี่นะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเพื่อนเราก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมโดยการใส่ตัวนี้เข้าไป เราก็กดให้แน่นนะเพื่อน ได้อย่างนี้นะ เดี๋ยวเราประกอบต่อไป สายไฟต้องเอาให้ครบออกมาอย่างนี้นะครับนี่5เส้นต้องอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเดี๋ยวมันจะหายนะเพื่อน สลักตัวนี้เราต้องใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ให้ได้อยู่ตรงกลางนะครับต่อไปเราก็จะมาดูตัวนี้กัน นี่มันก็จะมีแหวนตัวนี้ เพื่อนอย่าลืมนะ ตัวนี้มันจะมีแหวนใส่แบบนี้นะครับตัวหนึ่ง แล้วเราก็ เอาตัวนี้ลงไปนี่นะครับ นี่ เมื่อเราเอาตัวนี้ลงไป เราก็ต้องใส่น็อตยึดเข้าไป ใส่นี้เข้าไปแบบนี้ นะครับนี่ มาได้แบบนี้แล้วการที่เราจะใส่ตัวนี้เข้าไปในฐานนะ เดี๋ยวลุงตุ้ยทำก่อน นี่นะครับ นี่ดูนะเพื่อน นี่ แข็งแรงมันจะช่วยยึดได้อีกนะรอบๆนี้นะเมื่อได้อย่างนี้แล้วเพื่อน เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนี่ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็เอาพวกนี้ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วเราก็จะวางตัวนี้ลงไประหว่างที่เราจะวางตัวนี้ลงไปนะเพื่อนก็คือเราควรจะมีแหวนรองแบบนี้2ตัวนะครับ เพื่อที่หน้ารับมันจะได้ใหญ่ขึ้นนี่นะครับทีนี้เราก็กดลงไปนี่ เพื่อน นี่ตรงนี้นะ มันจะแข็งแรงมากกว่าเก่าเลยนะครับสายไฟถึงไหมถ้าไม่ถึงเดี๋ยวเราต้องต่อนะครับเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะเพื่อน ตัวนี้นะ เราก็วางตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิมแบบนี้เลย นี่ วางตัวนี้เข้าไปมีน็อตตัวเล็กอยู่ตัวหนึ่งแบบนี้ แล้วมันก็จะมีฝาปิดด้วยนะเพื่อนก็คือตัวนี้ นี่นะครับ มันจะมีตัวหนึ่ง ที่จะใส่ ยึดกับตัวนี้นั่นก็คือ ขามันอย่างนี้นะ เพื่อนขาตัวนี้ วางแบบนี้ นี่นะครับนี่ เพื่อน เมื่อได้แบบนี้แล้วเรามาเติมตะกั่วกัน นี่นะ เราก็ จิ้มเข้าไป นี่ สายไหนสั้นเพื่อนก็ต่อ สีดำเพื่อนดูให้ดีนะสีดำ เราก็ไปแปะที่สีดำอย่างนี้นะครับ นี้ เราก็แตะเข้าไปเลย แบบนี้นะครับ สีแดงเราก็ จ้ำเข้าไปสีแดง ให้ถูกสีนะครับเพื่อน ขาวเราก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ นี่เราก็ล็อกสี ดำไป น้ำเงิน ขาว เขียว แดง แล้วก็ดำมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ เป็นอย่างนี้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเพื่อน เราลองกดปุ่มดูเลยตัวนี้เรารัดกันไว้ก็ได้นะครับอย่างนี้แต่เดี๋ยวเราจะเปิดดูก่อนนะครับเราใส่ใบพัดเข้าไปเลยใส่เข้าไป นี่นะครับปิดแบบนี้นะ เรามาเทสดูกัน เมื่อได้แบบนี้แล้วเรารู้แล้วมันใช้ได้แล้วเพื่อน เราก็ประกอบเข้าไป อย่างนี้นะครับ เอาปลั๊กออกแล้วนะครับ แล้วเราก็ประกอบเข้าไปตอนนี้เราดึงตัวนี้ออกก่อนนะเพื่อน เราก็ใส่เข้าไป แบบนี้เลย อาจจะเป็นตัวนี้ เราก็ใส่เข้าไป มันได้แบบนี้แล้วเพื่อนมันก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้ มันจะมีตัวครอบตัวนี้ เพื่อนก็วางเข้าไปแบบนี้นะครับ วางเข้าไปแบบนี้เลย ถ้ามันตรงตำแหน่งมันจะมีน็อต3ตัวอย่างนี้นะครับ1 2 3แบบนี้นะเพื่อนก็วางเข้าไป มันก็จะอยู่ในร่องมันแบบนี้แล้วก็ขันน็อต3ตัวเข้าไป มันก็จะประมาณนี้ เพื่อน หลังจากนั้นแล้วใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วเราก็ล็อกไป ล็อกด้วยตัวนี้นะครับ เราก็ใส่ใบพัดเข้าไป นี้ แบบนี้นะครับเข้าไป นี้ นี่นะครับ โอเคฝาครอบของเขาอ่ะยี่ห้อมันก็มีอย่างนี้ มันหลุดออกแต่ว่าเราลองใส่เข้าไป ว่ามันใส่ได้ไหม พี่ก็ไม่รู้มันจะใส่เข้าไปแบบไหน นี่ อย่างนี้ ผมตุ้ยจะใช้กาวหยอดเอาไว้นะ เพื่อนตรงนี้ แล้วเราก็วางเข้าไปเพื่อนไอการที่เราวางเข้าไปเนี่ย ขาที่ล็อกตรงนี้มันไม่มีเลยผมไม่รู้มันหลุดขอบอ่ะ ขอบมันหายไปหมดเลยนะเพื่อนอันนี้ขอบมันไม่มีเดี๋ยวเราใช้ cable tie ล็อกเอานะ นี่ประกบให้ดีแล้วเราก็ใส่เข้าไป นี่เลย ปึ๊บ นี่ เราก็ล็อกตัวนี้เข้าไป ล็อกสี่มุมก็พอนะเพื่อนอย่างนี้นะ แล้วเวลาเพื่อน จะไปล้างหรือทำความสะอาดเพื่อนก็ต้องไปหาตัวใหม่มาใส่นะครับแล้วเราก็ตัดปลายออก แบบนี้นะ เพื่อน เราก็มีพัดลม ใช้หนึ่งตัว ทิ้งไปหนึ่งตัว หลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาลองเปิดดูกันนะครับนี่ครับเพื่อน จากพัดลมที่เราจะต้องทิ้งแล้วสภาพที่ไม่น่าจะใช้ได้แต่เราทำให้มันกลับมาใช้ได้ ก็ดีกว่านำไปทิ้งนะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนมีความสุขในการรับชมคลิปของลุงตุ้ยพาทำนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ